สวัสดีเซอร์ซี ขอต้อนรับเข้าสู่ YungTube Channel วันนี้เรามาพบกับเซอร์ซี
สวัสดีค่ะเซอร์ซี ยินดีที่ได้รู้จักทุกคน <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกรง
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องอ๋อมแอมนะคะ เข้าสู่
ค่ะ
YungTube Channel นะคะ เผอิญว่าวันนี้นะคะ พี่ยุ่งนะคะ เจอน้องอ๋อมแอมนะคะ ในงานเลี้ยงปีใหม่ที่ช่อมะกอกนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเออชักชวนแล้วก็ลากเข้าห้อง
<laughs> ลากเข้าห้อง
<laughs> ลากเข้าห้องเพื่อที่จะมาพูดคุยกันนะคะ เพราะว่ามีแฟนเพจเนี่ยบอกว่าอยากให้สัมภาษณ์พี่อ๋อมแอมบ้าง อ่า
อืม
ก็เลยถามน้องแฟนเพจว่าอยากรู้เรื่องอะไรของพี่อ๋อมแอม
ค่ะ
อ่า เขาก็บอกว่าอยากรู้ว่าเออชอบพากย์อะไรไม่ชอบพากย์อะไร
อืม
เอออะไรลักษณะนี้ งั้นเดี๋ยวเราค่อยเป็นค่อยไปกันแล้วกันนะคะ
อืม ได้ค่ะ
ก็หวังว่าจะถูกใจน้องแฟนเพจคนนั้น ซึ่งไม่รู้ว่า เออตามดูอยู่หรือเปล่า
น้องยังรออยู่ไหม
<laughs> ก็ถือว่าพี่อุ้ง service ทุกคนก็แล้วกันนะคะ
<laughs> ค่ะ
อ่าอ่ะก็ยินดีต้อนรับน้องอ๋อมแอมนะคะ
ค่ะ
อ่าแอมพากย์มาตั้งแต่อายุ
ประมาณหกเจ็ดขวบอะค่ะ
เด็กมาก
เด็กมาก เด็กมาก
ถ้าใครที่เอ่อได้ยินสัมภาษณ์อ๋อมแอมบ่อยๆเนี่ย ก็จะรู้อยู่แล้วล่ะว่าเอ่อแอมเนี่ยพากย์มาตั้งแต่เด็กๆพากย์
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
Lilo and Stitch
ใช่ค่ะ
อ่าพี่อุ้งก็เป็นคนหนึ่งที่ดูสัมภาษณ์เหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมอ่าแล้วเส้นทางการพากย์ของแอมเนี่ยตั้งแต่ที่เราอ่ะเป็นแบบว่านักพากย์เด็ก แล้วก็แบบนานๆทีพากย์ที
อือหือ
ใช่ไหมคะ ที่แบบว่าเอ่อพากย์ในระหว่างเรียน
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมแล้วคราวนี้พี่อุ้งลองถามนิดนึงว่า พอเรียนจบแล้วอ่ะทำไมอยู่ดีคิดจะมาเป็นนักพากย์เต็มตัวเลยเคยคิดที่จะทำอาชีพอื่นหลังที่เรียนจบก่อนหรือเปล่า
เคยค่ะ จริงๆแล้วบอกเลยว่าอาชีพนักพากย์เนี่ยไม่ได้อยู่ในหัวเลยด้วยซ้ำว่าวันหนึ่งอะต้องมาเป็นนักพากย์อาชีพ เราแค่คิดว่าเออมันเป็นจ็อบเล็กๆเป็นงานอดิเรกให้เราทำระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายแล้วพอเราเรียนมาอย่างเงี้ยเราก็อยากเป็นหลายอย่างมากอยาก
เรียนอะไรคะถามนิดนึง
แอมเรียนเอ่อศิลปะการแสดงค่ะอยู่ที่จบจากมสวนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็คือเหมือนแบบเราชอบละครเวทีตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วแล้วเราก็ไปศึกษาหาข้อมูลว่าเฮ้ยเราต้องไปเรียนตรงไหนถึงจะแบบเข้าแก๊ป
อืม
อะไรประมาณนี้แล้วก็ได้มาสอบตรงเข้าที่นี่แล้วก็โอเคเราอยากเป็นนักแสดงละครเวทีก็เหมือนบรรลุเป้าหมายในการเรียนสี่ปีตรงนั้นเอ้ยเราชอบแต่สุดท้ายแล้วพอเรียนจบมาเฮ้ยมีเพื่อนไปสมัครแอร์แล้วก็เฮ้ยอยากไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเหมือนแบบตามเพื่อนมากกว่าแต่ว่าช่วงเวลานั้นๆน่ะแอมก็ยังพากย์หนังอยู่ด้วย
อืม
แต่ว่าไอ้เรื่องว่าเป็นนักพากย์อาชีพอะไม่ได้อยู่ในหัวเลยนะแอมนะพอเรียนจบไปคือมันก็จะมีช่วงแบบแกปแบบเหมือนจะว่างแล้วก็เอ้ยไปสอบโทอีกเพื่อที่จะเอาคะแนนไปยื่นตามสายการบินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งยื่นไปแล้วผ่านแล้วเขาเรียกสัมภาษณ์แล้วแล้วมันเป็นช่วงจังหวะเวลาว่าแบบ
อืมอืม อ่า
ทีมนึงเนี่ยเขาขาดคนแล้วเขาก็เรียกแอมไป
อ๋อ
ใช่แล้วพอแอมได้ไปลองตรงนั้นแล้วปุ๊บ
คือช่องสามใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เอ่อไม่ใช่ช่องสามจะเป็นกับนักกุ้งก่อนค่ะนักกุ้งจรัสกรเป็นทีมนักกุ้งจรัสกรเขาก็แบบเอออยากให้ไปแล้วพอคุยกับพ่อพ่อก็บอกว่าเอออยากให้เราไปฝึกนะอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาทั้งหมดอะเราพากเป็นแบบพากคนเดียวไม่เคยลองพากทีม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม อืม
อาจจะเคยบ้างแต่ว่าไม่บ่อยซึ่งการพากทีมแบบว่ามันมันมันค่อนข้างยากกับกับถ้าเทียบกับการพากคนเดียวมาตลอดชีวิต
เพราะว่า เพราะไม่มีผู้กำกับ
ใช่ใช่ใช่
และต้องเป็นหลายตัว ซึ่งไม่ใช่ตัวเดียวเหมือนที่เคยทำมาก่อน
ใช่แล้วมันเป็นการแบบทำงานร่วมกันเราจะช้าไม่ได้เทคบ่อยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพ่อก็อยากให้ไปฝึกตรงนั้นเราก็เออโอเคฝึกก็ได้ก็เลยไปฝึกก็หลังจากฝึกวันนั้นนะคะ
อืม อา อะฮะ อืม
ไม่ได้ไปเหยียบอาชีพอื่นอีกเลย
จริงเปล่า เออ
ใช่ค่ะเพราะว่า <clears throat> ช่วงก่อนเรียนจบเงี้ยแอมเรียนจบไวด้วยจบก่อนแล้วก็ไปทำ
อืมๆ
casting ไปทำ casting โฆษณา casting ละครไปทำมาหลายอย่างเลยอะค่ะในช่วงเวลานั้นแต่คือแบบพ่อก็อยากให้เป็นนักพากย์พ่อกับแม่เนี่ยเขาก็พูดเสมอว่าเออเป็นนักพากย์ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ๆๆ
เราก็แค่เหมือนแบบเข้าหูซ้ายทะลุขวาเราก็เราก็เป็นให้แล้วไงเราก็ทำให้แล้วแต่ว่าไม่คิดว่าแบบเราจะสามารถนั่งพากย์ทุกวันได้แบบพ่อประมาณนั้น
อืม อืม อา แล้วคราวนี้พี่ถามต่อนะคะว่า แล้วพอเราเข้ามาพากย์ทีมเนี่ย ครั้งแรกที่เราไปเลย คือเนื่องจากว่าเราอะพากย์คนเดียวมาตลอด แล้วก็พากย์เป็นตัวที่เสียงใกล้กับตัวเอง
ใช่
แล้วพอไปถึงปุ๊บ ที่เราต้องทำทีมเนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้างว่ามันยากกับเรายังไงบ้างคะ?
มันตื่นเต้นนะครั้งแรกพอเขาแบ่งตัวมาแล้วแบบเราเคยพากตัวเดียวหรือว่าสองตัวเต็มที่อ่ะไม่เคยพากมากกว่านี้แต่ในวันนั้นเราได้พากแบบสี่ห้าหกเจ็ดตัวละคร
อืม อา อืม
คิดในใจทำยังไงอ่ะทำยังไง
เออ
ซึ่งนักกุ้งก็นักกุ้งก็ดีนะคะใจดีเขาก็สอนซึ่งเราก็โอเคร่วมพากไปกับเขาแล้วเขาก็จะสอนอ่ะตัวนี้เอ้ยแอมไม่เป็นไรเอาใหม่เอาเสียงต่ำหน่อยเขาจะคอยแนะนำค่ะแล้วด้วยความที่เหมือนแบบเราเคยชินกับการที่มานั่งดูพ่อพากทีมตั้งนานแล้ว
อะฮะ อืม อืม
ก็เลยเหมือนแบบจำๆจากตรงนั้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ถึงทุกวันนี้เนี่ย เอาพี่อุ้งถามเลยว่า ที่เราพากย์จริง ๆ ถือว่าเป็นนักพากย์จริง ๆ จัง ๆ เลยเนี่ย กี่ปีคะ?
จริงๆจังๆเลยก็ถ้าตั้งแต่เรียนจบก็ประมาณเจ็ดปีค่ะเจ็ดแปดปีอะค่ะใช่
เจ็ดแปดปี ซึ่งพี่ว่าแอมมาได้แบบไกลมาก คือถ้าสมมุติว่า เอ่อ นับกันจริง ๆ เลย คือว่าถือเป็น เอ่อ นักพากย์นางเอกแถวหน้าของ
โอ้โห
ของยุคนี้
ขอบคุณค่ะ
อะ จริง ๆ แล้วคือแบบว่า
ค่ะ
เอ่อ เวลาที่คิดถึงตัวที่เป็นแบบตัวแข็งแรง หรืออะไรที่แบบว่า เอาพูดง่าย ๆ ว่าเวลาที่ผู้กำกับเลือกแอมอะ เรารู้สึกว่าแบบง่ายอะ ก็คือแอม อันนี้พี่พูดจริง
<laughs>
ๆ นะ คือเหมือนกับว่า คือ ตัวเห็นตัวแบบนี้ยากอย่างเงี้ย คือถ้าแอมมาคือรอด คือคือแบบ
อืมขอบคุณค่ะขอบคุณ
ผู้กำกับก็จะคิดว่าเออ
ทุกคน
คือรอดรอดแล้ว คือแบบน้องทำได้น้องง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เออล่าสุดที่พี่ดูคือ Eternal ก็คือพี่ก็ดูแล้วพี่ก็ชอบมากเลยตัวเซอร์ซี
อือหือ
คือแอมก็มันมันเป็นเสียงของแอมเลยเนาะ
ค่ะ
มันก็คือมีความเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
อ่ะแล้วพี่ถามนิดนึงว่าจากที่เราพากมาประมาณเจ็ดปีเนี่ยด้วยการเป็นแบบสายอาชีพของเราจริงๆเนี่ย
อือหือ
มีตัวละครตัวไหนที่เรารู้สึกว่ายากมาก
ยากมาก
อืมสำหรับแอมนะ
สำหรับแอมถ้าที่เคยตอบตอบมาแล้วก็คือตัวละครใบเนี่ยแหละค่ะเป็นเป็นเป็นตัวละครใบของเรื่อง
อ๋อ
Silent Voice เป็นอนิเมะ
อ๋อ
ใช่คือคนใบ้จะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทำกันบ้าน
อืม อืม
พี่เออะพี่เอพี่นัน
เขาคิดในใจใช่ไหม
เขาพยายามพูดด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่พี่เอพี่นันมาบอกก่อนพากย์แค่วันเดียวด้วยซ้ำว่าเราได้พากย์ตัวนี้
อืม
แอมก็แบบเฮ้ยทำไงแอมก็ทำการบ้านเลยเอาแบบวิชาที่เคยเรียนมาแบบวิเคราะห์ตัวละครเราจะเปิดอะไรดูคนใบ้เขาต้องพูดเขาถ้าเขาจะพูดเขาจะออกเสียงแบบไหนทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองไปพากย์จริงแล้วก็เออก็เกรงๆนะก็ถามพี่เอว่าเอ้ยได้ไหมมันต้องพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อ
คือก็เคืรียดอยู่เหมือนกันว่าแบบอ้าวแล้วคนใบ้จะสื่อสารออกมายังไงด้วยแค่แอะแอะแล้วทำยังไงถึงคนดูถึงจะแบบ
ม ถึงจะแบบ
เข้าใจถึงจะแบบอินว่าเฮ้ยเออมันสื่อออกมาได้จริงๆในในแค่ว่าแบบ
อ๋อ อืม
อึอะแอะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋ออันนี้คือคือยากสำหรับแอม
ถือว่าถือถือถือแอมถือว่ายากจริงๆมันก็มีหลายๆอย่างที่รู้สึกว่า
อืม อืม
คือบางอย่างมันก็ยากๆง่ายๆปนกันไปแต่ว่าแอมคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะชัดเจนสุดในในในความทรงจำของแอมว่าเฮ้ยตัวละครนี้มันค่อนข้างยากแล้วก็ท้าทาย
อืม อืม อ๋อ
ใช่
แล้วมีตัวไหนที่ยังอยากพากย์อีกไหมที่แบบว่าคือพี่อุ้งเชื่อแหละว่าแอมมาพากย์มาเยอะละแต่ว่าคือตัวละครเนี่ยในโลกเนี้ยมันมีแบบหลากหลายมาก
ค่ะ อือหือ
มีตัวไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ย character แบบนี้ยังไม่เคยพากย์เลยอะแล้วอยากลองอะมีไหม
อือหือ <laughs> จริงๆแอมอยากอยากแบบเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงน่ารักอ่อนหวานแต่ว่า
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ว่ามันไม่ใช่แอมแอมรู้ดีใช่
เฮ้ยจริง เฮ้ยจริงอะอยากเป็นเจ้าหญิงน่ารักอ่อนหวาน
คือ อยากเป็นเจ้าหญิงอ่อนหวานแบบอุ้ยน่ารักอุ้ยแบบเออคือดูการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กเนี้ยเราก็จะเห็นเจ้าหญิงสโนไวท์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็รู้สึกว่าเออ
อยากเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ที่แบบว่า
เราอยากเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์แบบ
บอบบางน่าทะนุถนอม
ใช่น่ารักแต่ว่าเราไม่เคยได้บทอะไรแบบนั้นเลย
คือจะได้แต่ความแข็งแรง
<laughs> ใช่ค่ะใช่
ความมั่นใจ
ใช่แล้วก็จริงๆเราก็อยากได้บทอะไรที่มันดู challenge ความสามารถเราเข้าไปอีกประมาณนั้น
อืม ถ้าพวกบทโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยเคยทำไหมคะ
ก็เคยนะคะบทโรคจิตรู้สึกเคยแต่จำไม่ได้ว่าเรื่องอะไรแล้วนะ
เออแล้วแบบ
แต่มีแต่มี
คือคือแบบว่า อย่างนักพากย์อะพี่อุ้มชอบอะไรที่มันอารมณ์ลึกๆอะอยากอยากเล่นแบบนั้นอะ
ใช่ อือฮึอือฮึอือฮึ
คือ คือพี่ว่าสิ่งที่มันยากคือน้อยแต่มากอะ
ใช่ใช่
เออมันมันอยากเล่นแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ไว้เราหาอะไรมาลองทำ
ได้
เอออย่างอย่างสมมุติอะไรนะเรื่องที่พี่อุ้มคือเออมีอะไรนะที่เรียกน้องแอมมาทำกับพี่อุ้งอะ
อืม เกาหลีป่ะคะ
ไม่ไม่ใช่เกาหลีหนังฝรั่ง Aftermath อะ
อ๋อ
เอ่อที่ที่ที่แบบว่าคือเห็นแล้วรู้สึกแบบโอ้โหต้องแอมแล้วแหละก็อย่างที่บอกเมื่อกี้
เออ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  อ่าฮะ
อะไรที่รู้สึกว่ามันมันยากตรงแล้วต้องรอดน่ะมันต้องเป็นแอมละเออคืออะไรที่มันจะอารมณ์เล่นขึ้นขึ้นเยอะๆอย่างนั้นน่ะแต่อย่างนั้นน่ะก็คือยากในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าสำหรับนักพากย์ที่จะยากกว่านั้นคือไม่แสดงออกมาก
<laughs> ค่ะ อือหือ ใช่
แต่ออกทางแววตา
ใช่
พูดนิดเดียวแต่ต้องรู้สึกเยอะอะ
ใช่ ใช่
ยากมาก
ใช่ใช่ยากเพอนักแสดงเขาเขาสร้างไว้แล้วอะแล้วเราต้องมาเป็นนักแสดงในเวอร์ชันไทยเข้าไปอีกอะซึ่งซึ่งอย่างว่ามันยากอืม
อันนั้นน่ะ ใช่ เออ อยากทำ
ใช่ใช่อยากทำอยากทำอะไรที่มัน
เออ
challenge เราในทุกวันไปเรื่อยๆค่ะเราจะได้เก็บว่าเฮ้ยเราเคยทำอันนี้เราเคยทำอันนี้เราเคยทำอันนี้อย่างเงี้ย
เออ อา
ใช่
ขนาดพี่ว่าพี่ก็พากย์มาเกือบหมดแล้วนะยังเพิ่งไปเจอตัวละครที่แบบเฮ้ยไม่เคยพากย์อะ
อือหืออือหือ
เฮ้ยแล้วแบบเฮ้ยสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออมันก็ยังจริงๆแล้วมีมีโจทย์อะไรอีกให้เราทำอีก
ใช่ ใช่ ใช่
หลายอย่างเนาะอ่ะงั้นพี่อุ้มถามถึงอีกเรื่องนึงว่าตอนนี้น้องแอมนะเริ่มมาเป็นผู้กำกับการพากย์ด้วย
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คราวนี้อยากลองถามนิดนึงว่าเออเราอะจากที่เราเป็นนักพากย์มาแล้วเรามาเนี่ยเป็นผู้กำกับการพากย์เนี่ย
อือหือ
คือมันค่อนข้างที่จะแบบฟลิปเหมือนกันนะ
ใช่
มันมันคนละโหมดกันอะ
ใช่ค่ะ
เออเรารู้สึกยังไงบ้างอะ
มันเหมือนเราได้เห็นภาพกว้างเราได้มานั่งดูอ่ะเรารู้ว่าเฮ้ยมันมันเหมือนแบบเวลาเราอยากจะขอเขาเอาใหม่จะดูว่าเราเรื่องมากไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แอมเป็นเหมือนพี่เลย
<laughs> แบบ
เออ
เออคนที่นั่งข้างในคนที่นั่งข้างนอกอ่ะมันต่างกันมันต่างกันมากๆเลยจริงๆอ่ะผู้กำกับมันต้องละเอียดยิ่งกว่านั้นน่ะคือเหมือนเรามองเห็นภาพรวมทั้งหมดแต่ว่าเขาเห็นแค่ซีนซีนนั้นเราจะอธิบายให้เขาเข้าใจภาพรวมทั้งหมดยังไงมันอยู่ที่การสื่อสารด้วยอันการสื่อสารนี่อันดับหนึ่งเลยระหว่างผู้กำกับกับนักพากย์
ใช่ อืม ใช่ แล้วเราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะถ้ายิ่งเราแบบกำกับคนที่เขามีประสบการณ์เยอะๆอะ
อือหืออือหือเกรงใจอ่ะ
อืม เออ
แบบเราก็ไม่กล้าเนอะอืมใช่ใช่ค่ะ
เพราะเราเป็นเด็กกว่า แล้วอย่างสมมุติเราแบบต้องกำกับรุ่นใหญ่
ค่ะ
ที่เขาแบบเก่งเก่งอะ
ค่ะ
เอออย่างสมมติกำกับพี่กุ้งอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออขนาดพี่ว่าเราก็สนิทกับแกนะบางทีเรายังเกรงใจเลยแบบเฮ้ยแกเก่งกว่าเราตั้งเยอะแต่เราไปขอแกใหม่อ่ะ
ใช่ๆ คือแอมก็เคยคิดนะว่าเออแบบเขาจะคิดอะไรไหมว่าเราเด็กกว่าแต่เราต้องมานั่งกำกับคุณลุงคุณอาคุณน้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
แต่ว่าก็แบบขอโทษนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วใช้วิธีการพูดแบบน่ารักน่ารัก
อาๆใช่ๆนั่นก็เป็นวิธีการหนึ่งนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากผู้กำกับน้องใหม่เอาไว้ในดวงใจของทุกๆคนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้แอมกำกับเรื่องอะไรมาบ้างแล้วคะ
โหน้อยมากค่ะ
อ้าวเรายังเป็นแบบโหมดนักพากย์เป็นส่วนใหญ่
ใช่ๆก็จะมีเเอ่อ
อา
Food Guide to Love ของเอ่อ
ขายของ
Disney Plus นะคะ มี Bolat นะคะ มี
อืม
In the Mix ค่ะ
อืม on on air แล้ว
ค่ะ น่าจะ on air แล้วนะคะ
อา
คิดว่าน่าจะ
เออ
on air แล้ว
แล้วคือพอกำกับไปแล้วเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เราแบบรู้สึกตอนที่เราทำอะ เหมือนกับ <tsk> เวลาที่เราเห็นน่ะ มันยากไหมกับการที่เราจะแบบดึง ดึงนักแสดง ดึงนักพากย์ออกมาให้ตรงกันกับ สิ่งที่เราคิด
แอมก็ใช้วิธีแบบพี่ยุ่งอะค่ะ หาคนที่ดูง่ายๆ <laughs> ไม่ไม่ไม่ก็ก็แอมก็โอเคเราเราได้ดูหนังก่อนอยู่แล้วโอเคเราก็จะได้ยินเสียงตัวละครเราก็เลือกไปว่าเราอยากเอาคนเนี้ย
<laughs> อา
cast แล้วก็ส่งเสียงเข้าไปแล้วก็รอแอปพูฟแล้วก็เอ้ยมันก็เป็นเป็นเป็นไปในตามที่เราวางไว้ว่า
อา อา
น่าจะเป็นแอปพูฟคนนี้แล้วก็ใช่จริงๆซึ่งพอมาถึงหน้างานมันก็จะง่ายขึ้นเราแค่ brief งานเขาสั้นๆว่าเอ้ยมันประมาณนี้ประมาณนี้แต่ถ้าโอเคเขาเฉไปนิดนึงเราก็ดึงกลับมาซึ่งแอมว่ามันก็โอเคใช่
อา คือมันอย่าง เอ่อ ถูกต้องเลย คือหมายความว่าเราอะมองภาพรวมแล้วแล้วเราเลือกคนที่เหมาะแล้ว
อือหือ ใช่
มันก็เลยไม่ยาก
ใช่
ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นใช่ค่ะใช่
อานั่นแหละค่ะ แล้วตอนนี้แอมแบบว่าอยากจะฝากอะไรกับ
ใช่
เอ่อ แฟนเพจของเราบ้างไหม ว่าแบบว่า เออ เฮ้ย แอมก็มีเพจของตัวเองนี่นา
ใช่มีเพจของเองซึ่งไม่ค่อยได้อัพหรอกค่ะ <laughs> ไม่ได้ค่อยได้อัพแล้วใช่อ่ะมีแฟนเพจชื่อว่าออมแอมผู้ให้เสียงภาษาไทยนะคะ
อืม ไม่ได้แบบขยันแบบพี่ยุ่งนะ เออ เป็นเอ่อ ภาษาไทยเลย
ใช่ใช่เขียนภาษาไทยเลยหาง่ายๆใช่
อะฮะ และแอมบอกว่า เออ ไม่ ไม่คิดทำยูทงยูทูบบ้างเหรอ พี่ยุ่งจะได้บอกว่า เออฝากฝังได้บ้าง
อ๋อ แอมเหนื่อยค่ะ <laughs> ตรงๆเลย <laughs> คือแอมเหนื่อยช่วงนี้เหมือนแบบ
เอ้ ยพี่ยุ่งก็เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน
ใช่ใช่ช่วงนี้เหมือนแบบ
อืม
ทำงานทำงานคูณสองอย่างนี้เพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกก็คือทำทำเป็นแบบสตูดิโอเล็กๆที่บ้าน
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องกดอัดให้คุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยก็เลยเหมือนแบบ
เหนื่อย
รู้สึกยุ่งๆนิดนึงทั้งๆที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ยุ่งเท่าไหร่หรอกแต่ว่าพอมันเหมือนแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเงินดูงานเยอะจังอะไรประมาณนี้
อา โอเค ก็ฝากผลงาน Eternal ไว้ด้วย
ค่ะ
มีผลงานอื่นที่อัปเดตกว่านี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถฝากได้เลยนะคะ
<laughs> จำเรื่องไม่ได้
จำเรื่อง ไม่ได้ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องปกติของนักพากย์ค่ะ
<laughs> คือเอางี้ค่ะ คือเราไปพากย์ทุกวันน่ะบางทีเราก็เราก็จำไม่ได้ คือวันนั้นแอมขอแอมขอเมาส์แอมขอเมาส์ตัวเอง วันนั้นก็คือคุยกับพี่เก๋ พี่เก๋
พี่เก๋ชายอัครพล
เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ พี่เก๋ผู้หญิง พี่เก๋กันนิกใช่
พี่เก๋หญิง อืม
เขาบอกว่าเนี่ย พี่ไปดู The Matrix มา แอมพากย์นี่
อืม
แอมบอกฮึแอมไม่ได้พากย์ ไม่ใช่ พี่เก๋ใครอะใครจะเสียงเหมือนแอม แอม พี่ว่าแอมมาแหละพากย์เฮ้อแอมไม่ได้พากย์แอมเถียงเขาเสียงแข็งมากอะแล้วแอมก็เลยย้อนไปดูแชทแบบการนัดคิว <laughs> แล้วมันก็ขึ้นว่า
<laughs>
วันนี้นัดพากย์เออ The Matrix นะคะ <laughs> คือแอมจำไม่ได้จริงๆแอมจำไม่ได้จริงๆ
เฮ้ย เฮ้ยตายแล้วคุณคุณลืมจริงๆดีนะคุณไม่ลืมว่าคุณพากย์ Eternal ไปอะ
ใช่ใช่ แอมลืมแอมลืม อืมแอมลืมเพราะว่าอืมไม่รู้แอมว่าทุกคนก็เป็นน่ะนักพากย์อะเพราะว่าวันหนึ่งมันแบบไปหลายที่แล้วก็เออแล้วแต่ละที่มันก็คนละเรื่องกันเลย
ใช่ๆๆๆเป็นเรื่อง อา อืม งั้นเราก็ฝากอันนี้แล้วกัน พี่ยุ่งจำได้เราพากย์ด้วยกัน Jurassic Cretaceous
อ่าใช่ค่ะสนุกนะเรื่องนี้สนุกแอมชอบแอมชอบดู
อืม อืมวิ่งหนีไดโนเสาร์ทั้งเรื่อง ก็สนุกดีอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่อย่าหอบบ่อยได้ไหมอะ
<laughs> อ๋อรู้สึกจะมีอีกเรื่องหนึ่ง
ฉันจะเป็นลม
เรื่องอะไรนะ Resident Evil อะค่ะ
Resident Evil
ใช่ Resident Evil ใช่
อ่าเข้าโรงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าก็ฝากผลงานน้องออมแอมด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะ
ก็หวังว่าจะถูกใจแฟนเพจนะ ไม่รู้พี่อุ้งถามครอบคลุมที่แฟนเพจอยากรู้หรือยังนะ ยากไหมอะไรที่ยากของพี่แอม
อือหืออือหือ
พี่แอมชอบอะไร
อือหือ
เออชอบเจ้าหญิงอ่ะหมดแล้วเนาะ
อ่าฮะ
โอเค อยากพากย์อะไรเอาบอกหมดแล้วนะ ตอบคำถามของแฟนเพจหมดแล้วนะ มีอะไรอยากถามเพิ่มเติมก็
ค่ะ มาถามพี่แอมเองเลย <laughs>
มาถามเออแล้วโอเคได้เลย ขอบคุณมากๆนะคะ น้องแอม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกับ
ค่ะ
YungTube Channel ได้ใหม่ สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ